อ่าโอเค สวัสดีนะครับทุกคนอ่าอยู่กับเวอร์ซาเช่เหมือนเดิมนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมผมจะมาอ่าแนะนำนะครับ สายผสมนะครับ ซึ่งผมผมก็ยังอันนี้ยอมยอมรับว่ายังไม่เคยเห็นนะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นหรือยังนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ผมตั้งใจเอาเอามาอ่าแชร์นะครับ แล้วก็แบบเสนอมุมมองใหม่ๆเผื่อว่าแบบใครยึดติดกับสายเดิมๆหรืออะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนๆที่มาลงใหม่อะไรเงี้ยครับผมจะได้เลือกเลือกสายเล่นได้ว่าชอบอะไรนะครับผมโอเคครับ วันนี้อ่าผมอยู่กับตัวคาโมยเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอ่าคลิปก่อนนั้นอ่ะที่นำเสนอไปที่คาโมยใส่นูแดนเด็กบวกสิบเนี่ยนะครับผม <laughs> ผมก็เชิญเขามา มาร่วมทำดาเอ้ยมา present damage เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคาโมยเขามาในแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะสายใหม่แล้วกันนะครับ ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวนำเสนอก่อนดีกว่าผมก็พูดผิดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ คือสังเกตไหมว่าเขาเล่นสายเดียวกับผม นะครับ เหมือนกันนะครับ เป็นอ่า deck ปิ้นนะครับอ่าเป็น deck ปิ้นเนี่ยซึ่งผมก็เป็น deck ปิ้นเหมือนกันเห็นไหมนะครับ แต่ผมอ่ะอ่าฝั่งธนูพาวนะครับ แต่คาโมยเนี่ยนะครับเขามาในธนูปิ้นบวกสิบโอ้โห แล้วแบบ rate แต่ละ rate ที่เขาใช้นี่คือแบบสุดจริงๆนะครับผมเก้าบวกนะ เก้าจุดเก้าสอง นะครับ แต่ว่าอ่า ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเขาเขาถอด dex กับพาวออกนะครับ แล้วใส่เป็นปิ้นคืออัดอัดพลังงานมาเต็มนะครับ พลังงานเขาอยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้า นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ damage นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เฮ้ยไม่ไม่ไม่เก๊นะ เอาจริงๆเลยผมว่าไม่เก๊นะ damage ขนาดเนี้ยแบบที่ยังไม่มี buff เฟนอะไรอะนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้เขาลงเป็น deck deck ปินนะเพื่อนๆ ใครจะตามแบบก็ได้นะ แล้วก็อ่าประดับเขาเต็มนะครับ แต่ว่าจะขาดหูไฟฟ้านะครับอ่านอกนั้นก็ครบหมดนะครับผม อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมา test damage กันดีกว่านะ ว่าไอ้สายเนี่ยนะครับ มันมันจุกหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าลุยเลย โอ้โห หนึ่งพันเจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้คือเป็นเป็นดึงเขียวนะอ่าถ้าถ้าเกิดเขาเรียกเขาเรียกดึงเขียวนะครับ เป็นธนูของปิ้นนะครับผม โอ้โหหนึ่งพันเจ็ดสิบห้าก็ถือว่าแรงนะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวผมฝั่งธนูพาวอะนะครับ ของผมมันแค่ประมาณห้าร้อยกว่าเองมั้งนะทุกคน เนี่ยหนึ่งพันอ่ะเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองลองลองยิงเขามั่งอ่ะนะครับเดี๋ยวผมลองดูอ่ะ เนี่ยของผมแค่เจ็ดร้อย <laughs> แค่เจ็ดร้อยนะครับโอ้ยต่างกันเยอะนะ damage คือ คือต่างกันประมาณแบบสามสองสองร้อยไปปลายเกือบสามร้อยอ่ะ เนี่ยนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมให้เขาลองดู skill กายภาพมั่งเป็นยกโดดอุ้ยก็ถือว่าแรงนะเจ็ดร้อยสามสิบแปดนะครับทุกคน นะครับ สองดอกก็น่าจะประมาณสัก โอ้โหแรงแรงแรงไม่แพ้ธนูพาวเลยนะครับ อันนี้เป็นสายที่แบบว่าเห็นคนเล่นน้อยนะครับเลยอยากเอามา present นะครับเสนอมุมมองใหม่ๆบ้างนะครับผมสำหรับเรื่องสายนะครับ status ผมบอกก่อนว่าต่อให้ใครจะเป็นลง deck พาวอะไรก็ไม่ผิดนะแล้วแล้วแต่ว่า ว่าใครชอบสายไหนนะครับคือไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเนี่ยอย่างอย่างสายเนี่ยผมก็ผมก็มองว่าแรงนะครับผมนะยกโดดเมื่อกี้นี้ก็ไม่ต่ำกว่า พันสี่ร้อย เหมือนกันนะครับ พันสี่ร้อย พันห้าร้อย ได้นะครับแล้วก็ skill อ่าดึงเขียวนะครับคือ skill นี้ของปิ้น damage ไม่ขี้เหร่นะคุณดอกดอกละพันน่ะนะครับซึ่งซึ่งตัวผมเองอ่ะผมลองยิงดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมเจ็ดร้อยต่างกันเกือบต่างกันสามร้อยอ่ะนะครับนะสองสามร้อยอ่ะมันมันก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าเลือดเรามันมีอยู่แค่สามพันกว่าๆกันเองใช่ไหมแล้วคนเดียวยิงพันหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ก็ถือว่าแรงนะครับผม นะอ่ะโอเคถ้าเกิดใครถูกใจสายไหนก็ลองเลือกเอานะครับลองลองเลื่อนดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับว่าผมอ่า present สายไหนไปบ้างนะครับอันนี้ก็คือว่าเห็นว่ามันใหม่นะครับแปลกใหม่ดีนะครับผมอ่าสำหรับสายนี้นะครับยกโดดก็แรงนะครับ skill ปิ้นก็แรง นะครับผมถือว่าเป็นเป็น damage อ่าระดับกลางๆเลยนะครับผม นะครับลง status แบบนี้นะครับอีกอย่างคือได้พลังป้องกันมาอยู่ที่หกร้อยสิบหกด้วยนะครับไม่รวม buff พระนะครับผม อ่านะครับ โอเคยังไงก็ขอบคุณคาโมอีกครั้งนึงครับผมเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ นะครับถ้าเกิดผมเห็นอะไรใหม่ๆนะครับผมผมก็จะเอามาอ่า present ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะนะครับผมเผื่อว่าใครอยากเปลี่ยนสายเล่นอะไรเงี้ยครับผมจะได้เอาไว้เป็นอ่าแนวทางกันนะครับโอเค นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ